หนึ่งน้อย Channel มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับน้องโดนัทอีกแล้วนะคะ วันนี้โดนัทกำลังจะกลับบ้านพี่บูนค่ะ แต่มันมีเรื่องเซอร์ไพรส์กว่านั้น ก็คือโดนัทจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังคุณตาค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง Let's go เราจะนั่งรอจนกว่าจะถึงนะคะ ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังไกลอยู่ค่ะ ทุกคน ตอนนี้โดนัทก็กำลังจะถึงพี่บุญแล้วค่ะ เอ้ย แต่ไม่ใช่สิ ก็ถึงพี่บุญแล้วค่ะ แต่เรายังไม่ถึงบ้าน เรามาแวะที่ตลาดพี่บูลค่ะ เราไปกันเลยค่ะ แต่ทุกคนว่าถ้าโดนัทไปหาตา แต่ตายังไม่รู้ ทุกคนว่าตาจะเป็นยังไงคะ เรารอไปดูตอนไปหาตากันค่ะ พาทุกคนไปดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวโดนัทจะพาเดินอ้อมค่ะ ตอนนี้ตลาดก็เดินนะว่าบรรยากาศดีมาก ไปเดินกันว่าจะได้อะไรมาบ้าง แต่ที่สำคัญเราต้องได้ขนมกลับมาด้วย ตอนนี้เราได้ผัก เราเดินไปด้านในกันค่ะ ตอนนี้เราเดินอยู่โซนด้านนอก เราจะเดินไปโซนด้านในกันนะคะ ค่ะทุกคนเราก็จะมาดูโซนด้านในแล้ว แต่เรานะเห็นร้านนี้ขนมเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรดี แต่โซนด้านในของเล่นเยอะมาก <laughs> ไม่ มันเป็นบางโซนเนี่ยค่ะ ไปดูกันว่าจะเอาอะไร แล้วก็จะมีโซนเสื้อผ้ารองเท้าด้วยค่ะ นี่โซนเสื้อผ้า มีลาบูบูด้วย เธอไปดูกัน ทุกคนใกล้จะถึงแล้ว ดูทางสิคะ แต่บ้านหนูอะมีแต่ป่าอยู่ทุ่งนาค่ะ แต่บรรยากาศดีมาก เราจะขี่รถไปเรื่อยๆ เพราะว่าใกล้จะถึงแล้วแป๊บเดียว ลาลาลา รอดูกันนะคะว่าตาจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าตาจะดีใจไหมคะ แล้วจะดีใจจนร้องไห้อีกแน่นอน 100% เราก็จะมาเซอร์ไพรส์ตาวันเกิดย้อนหลังค่ะ โดนัทว่าน้ำตาตาแบบลงแน่ลงนะคะ เพราะตาจะซึ้งใจค่ะ เราจะเฮ้ยใกล้จะถึงแล้วค่ะทุกคน ดีใจมาก ไอ้ค่อยๆ ชิบ โอ้ ตอนนี้ตายังไม่เห็นแล้วนะคะ เราจะเดินไปเซอร์ไพรส์ตากันค่ะ ไปเร็วมา ยังนะคะ เซอร์ไพรส์
อ้าว มาคือบ่บอกข่าวก่อน โอ้ย น่าสิบอกพ่อก่อน
<laughs>
ตาทำอะไร
ตาทำอะไร
เพราะว่าเจ็บขาโต๊ะให้ เออ ขาโตไว้
พ่อมันขึ้นน้ำขึ้นลึกขึ้น
ว่าฝนตกเนาะ อ่า
โอ๊ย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 
ดีกว่าไหม
เอาจบคลิปทำไม
<laughs> นี่ค่ะแล้วก็มีน้องหมาเราด้วยนี่ชื่อขุนทอง เอ้ยขุนพล
จบคลิป
เราก็จะจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดหัวใจเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปหาตาดีกว่า